สวัสดีค่ะฮันยง วันนี้นะคะปองก็จะมารีวิวซีรีส์เรื่อง Love Marriage and Divorce นะคะ ก็เป็นภาษาไทยก็คือรักแต่งงานแล้วก็เลิกก็คือเนื้อเรื่องก็คือตามชื่อเลยค่ะ เริ่มต้นมาก็รักกันหวานชื่นตามคู่รักแล้วก็แต่งงานกันแล้วก็มีเหตุให้ต้องหย่าร้างกันนั่นเองนะคะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มีทั้งหมดสามซีซั่นนะคะทุกคนซีซั่นที่หนึ่งแล้วก็ซีซั่นที่สองเนี่ยออกอากาศจบไปแล้วและตอนนี้กำลัง on air ซีซั่นที่สามอยู่นะคะ ถ้าใครกำลังมองหาซีรีส์ดูยาวๆสำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้รับรองดูเรื่องนี้ก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันนะคะ ได้อรรถรสมากคล้ายๆดูละครไทยตบตีแย่งสามีกันแต่ว่าในซีรีส์จะไม่ได้ตบตีกันขนาดนั้นนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องราวคล้ายๆละครน้ำเน่าบ้านเรานั่นเองนะคะ แต่ว่ามันมีความแซ่บแล้วมันก็มีกิมจิของความเป็นเกาหลีอยู่นิดนึงนะคะ ก็ไปทำความรู้จักกับตัวละครแล้วก็นักแสดงแล้วก็เนื้อเรื่องคร่าวๆกันได้เลยค่ะ
คู่แรกก็จะเป็นคู่ของชินยูชินกับซาพียองนั่นเองนะคะ ชินยูชินนี่ก็เป็นหมอนะคะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลของพ่อของเขานั่นเองนะคะ หลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิตไปเขาก็ได้ขึ้นเป็นผอ.โรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ส่วนซาพียองเนี่ยก็เป็นโปรดิวเซอร์นะคะทำงานอยู่ที่รายการวิทยุนั่นเองนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็แต่งงานกันแล้วก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนนะคะ ซึ่งถ้าดูจากภายนอกก็คือเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วก็อบอุ่นมากนะคะ ชินยูชินนี่ก็แสดงออกว่ารักซาพียองมากแบบเรียกได้ว่าเป็นสามีแห่งชาติเลยก็ได้นะคะ ถ้าเรามองจากภายนอกเนี่ยไม่มีทางเลยนะคะที่ทั้งสองเนี่ยจะหย่าร้างกัน แต่แล้วก็มีเหตุให้ทั้งคู่ต้องหย่าร้างกันนะคะ เมื่อชินยูชินเนี่ยนอกใจนะคะ ซาพียองไปเป็นชู้กับเอมีนั่นเองนะคะ เอมีนี่ก็เป็นสาวน้อยนะคะ คล้ายๆว่าเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ และก็ได้กลับมาที่เกาหลีและบังเอิญพบกับชินยูชินที่ขณะนั้นเดินทางไปที่ไหนสักแห่งเจอกันบนเครื่องบิน และทั้งคู่ก็ได้สานสัมพันธ์กันจนเป็นเหตุให้ชินยูชินต้องหย่าร้างกับซาพิยองนั่นเองนะคะ ซาพิยองในเรื่องเนี่ยน่าสงสารที่สุดนะคะ นอกจากจะสู้รบปรบมือกับเอมีแล้วเริ่มแรกๆเนี่ยก็ยังต้องสู้รบปรบมือกับแม่เลี้ยงของชินยูชินอีกด้วยนะคะ เพราะว่าแม่เลี้ยงของชินยูชินเนี่ยเหมือนกับแอบรักลูกเลี้ยงของตัวเองนั่นเองนะคะ เลยทำให้ซาพิยองเหมือนต้องรับศึกสองทางแบบน่าสงสารที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ค่ะ คู่ต่อไปค่ะ อีซีอึนแล้วก็พักแฮยอนนั่นเองนะคะ อีซีอึนเนี่ยก็เป็นนักเขียนนะคะที่ทำงานอยู่ที่เดียวกับซาพียองนั่นเองนะคะ ส่วนพักแฮยอนเนี่ยก็เป็นศาสตราจารย์ที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็แต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปีนะคะ ก็มีลูกด้วยกันทั้งหมด สอง คนนะคะ ก็ดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ อีซีอึนเนี่ยก็คือแบบเป็นแม่บ้านแม่เรือนทำงานบ้านทำกับข้าวทุกอย่างนะคะ ดูแลลูกและสามีเป็นอย่างดีนะคะ แต่แล้วพักแฮยอนก็คือนอกใจอีซีอึนนั่นเองนะคะ ไปเป็นชู้กับนัมกาบินนั่นเองนะคะ นัมกาบินเนี่ยก็เป็น นักแสดงละครเวทีนะคะ ที่เข้ามาเป็นมือที่สามทำให้อีซีอึนแล้วก็พักแฮยอนเนี่ยต้องหย่าร้างกันนะคะ โดยที่ ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าทั้งคู่จะหย่าร้างกันคู่นี้ก็ทำให้หลายๆคนอึ้งมากๆ เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานแสนนานนั่นเองนะคะทุกคน แต่แล้วก็อีซีอึนเนี่ยก็เป็นที่น่าอิจฉานะคะ เพราะว่ามีหัวหน้าหนุ่มเข้ามาดามใจเธอนั่นเองนะคะ คู่ต่อไปค่ะ พันซายอนกับบูแฮยองนะคะ คู่นี้ก็เป็นคู่รักที่เพิ่งแต่งงานกันยังไม่ทันได้ถึงสองปีนะคะ ก็มีเหตุให้ต้องหย่าร้างกันนะคะ พันซายอนเนี่ยก็เป็นทนายหนุ่มนะคะ ที่บ้านรวยมีฐานะ ส่วนบูแฮยองเนี่ยก็เป็นดีเจสาวนะคะ ที่ทำงานที่เดียวกับซาฟียองแล้วก็ อีซีอึนนั่นเองนะคะ เหตุผลที่ต้องหย่าร้างกัน เพราะว่าพันซายอนเนี่ยเขาต้องการมีลูกนะคะ ส่วนบูฮแยยองเนี่ยไม่ต้องการมีลูกนะคะ ก็เลยทำให้พันซายอนนอกใจนะคะ ไปมีสัมพันธ์กับซงวอนจนท้องนะคะ ส่วนซงวอนเนี่ยก็ เป็นอาจารย์สอนภาษาจีนแล้วก็เป็นล่ามแปลภาษาจีนด้วยนะคะ
นั่นก็เป็นเรื่องราวย่อๆของแต่ละครอบครัวนะคะ แต่ละปัญหาที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าในเรื่องนี้มันสนุกที่ยังไงคะ อยากให้ทุกคนได้ไปดูนะคะ ความตอแหลของพวกเมียน้อยนั่นเองนะคะ ทุกคนมันน่าตบมากกับการที่แบบมารยาสาไถอ่อนแอ ซบร้องห่มร้องไห้ ซึ่งอ่ะเมียน้อยแต่ละคนนี้แบบเข้ามาใหม่ๆก็คือเป็นคนแบบใสๆไม่มีพิษมีภัยแต่พวกนางร้ายมาก อยากจะ ไปช่วยพวกเมียหลวงตบเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนหมั่นไส้มากนะคะ นอกจากอ่ะจะหมั่นไส้เมียน้อยแล้วแบบ ในซีรีส์ปองยัง ไม่ค่อยชอบคนที่แสดงเป็นอ่ะพ่อแม่ของอ่ะ ทนายพันซายอนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเหมือนกับเขาให้อะไรนะแบบ มันมีบทเยอะเกินไปเยอะจนน่ารำคาญนะคะ ถ้าตัด คู่ของพ่อแม่พันซายอนออกสักหน่อยหนึ่งนี่ ละครจะดีมากเลยเหมือนมันเป็นดราม่าเป็นอะไรที่เยอะเกินไปน้อยนึงนะคะ แต่อีกคนหนึ่งที่แซ่บไม่แพ้กันก็คือแม่เลี้ยงของชินยูชินนั่นเองนะคะ แบบเรียกได้ว่าโอ้โหแบบนึกว่าตอนแรกอะแบบ เคยเห็นแต่แม่ผัวกับลูกสะใภ้อันนี้แม่เลี้ยงผัวกับลูกสะใภ้ใส่กันนัวมากนะคะ อันนี้ก็แบบเป็นการเพิ่ม รสชาติให้กับซีรีส์เรื่องนี้มันสนุกก็ว่าได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของการปวดหัวที่เหตุผลที่ทำไมปองถึงดูซีซั่นสามต่อเพราะว่าตอนที่เขาจะจบซีซั่นสองมันมันมีภาพ teaser ให้เราดู ก็คือเหมือนเป็นการสลับคู่แต่งงานอะไรกันมันเลยทำให้คนงงอะไรวะ เออ เหมือนกับเขาสลับคู่กันนะทุกคน เนี่ยมันเลยเป็นเหตุผลหนึ่งหรือว่าเป็นอะไรนะ เป็นจุดหลอกให้เราต้องการดูซีซั่นสามหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเทคนิคของผู้กำกับก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าซีซั่นสามเปิดมารู้สึกผิดหวังนิดหน่อย เพราะว่าเขาเปลี่ยนตัวนักแสดงใหม่นะคะ มันเลยทำให้แบบ ว่าก็ว่านะคนที่แสดงเป็นอ่ะพันซายอนอ่ะซีซั่นหนึ่งกับสองเขาหล่อไง พอมาซีซั่นสามแล้วแบบ คือหน้ามันเปลี่ยนไปแล้วบทมันก็เป็นแป๊กๆ ก็เลยทำให้ไม่อยากดูแล้ว อาจจะเทก็ได้นะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เขาเปลี่ยนก็คือบทแม่เลี้ยงของชินยูชิน แล้วก็ตัวชินยูชินเองนั่นเองนะคะ มันก็เลยแบบ ไม่อยากจะดู แต่ก็ขอ spoil ไว้นิดนึงนะคะว่า พวกที่มีชู้นะคะได้รับผลกรรมมากนะคะ คนที่ได้รับผลกรรมแล้วตอนนี้ก็คืออ่ะคู่ของอ่ะ อีซูอึนหรือว่าอาจารย์พักแซยอนนั่นเองนะคะ ก็คือแบบ ผลกรรมก็คือได้ ตัวของพักแซ พักแซยอนเนี่ยค่ะเป็นอัมพาตครึ่งครึ่งหน้านั่นเองนะคะ นี่ก็คือการเป็นมีชู้นอกใจเมียนะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ปองไม่สงสารนะคะ ก็คือทรงวอนนั่นเองนะคะ เขาก็ได้ให้กำเนิดลูกชายแต่ว่าเขาก็ตายนะคะ เนื่องจากภาวะอะไรนะน้ำคั่งอุดตันนั่นเองนะคะ ก็ทำให้ ทรงวอนตายขณะที่คลอดลูกชายให้กับ พันซายอนนั่นเองนะคะทุกคน อันนี้ spoil ไว้เท่านี้ แต่ยังไม่จบนะ เพราะว่า ซีซั่นสามเนี่ยเขาเพิ่ง กำลัง on air อยู่ on air ได้สาม อี พี นะคะ แต่ที่ปองจะดูต่อเพราะว่าเหมือนกับมันมี การสลับคู่มีภาพแต่งงานนั่นเองนะคะ ทุกคนยังไงก็ใครชอบละครแนวน้ำเน่า เออ ซีรีส์แนวน้ำเน่าก็อย่าพลาดเรื่องนี้นะคะ Love Marriage and Divorce นั่นเองนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันยอง